อยู่ให้นานอย่างมีความสุขทุกลมหายใจหรูหราฟู่ฟ้า ต้องทำทุกอย่างให้ perfect ถ้าท่านมีความสุขทุกวันในสิ่งที่ท่านทำทำไมท่านถึงอยากจะเลิกทำล่ะ วันไหนที่ท่านหยุดเรียนรู้สมองท่านก็เริ่มตายลงช้าๆครับ มันคือการอยู่แบบว่างเปล่า อยู่ก็เหมือนไม่อยู่ ท่านน่าจะเลือกได้นะครับว่าแบบไหนดีกับชีวิตของท่าน อิคิไกเหตุผลของการมีชีวิตอยู่ครับ เวจจี้บาลานผงผัก 15 ชนิด จากเกษตรอินทรีย์ในเพชรบูรณ์ในที่ที่ดินดีแบบสุดๆ น้ำดีแบบสุดๆ และอากาศไม่แตกต่างจากสวิตเซอร์แลนด์ แหล่งพลังธรรมชาติที่ไม่ใช่แค่สารอาหาร แต่คือการเชื่อมต่อกับชีวิตของคนปลูก สวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องที่ผมคิดว่าถ้าท่านอยากอายุยืนแล้วมีความสุขคลิปนี้โคตรสำคัญครับ นั่นก็คือเรื่องของอิคิไกครับ ความหมายของการมีชีวิตอยู่ เหตุผลที่เราอยากตื่นมาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขทุกๆเช้าครับ และนี่ก็คือรหัสที่สำคัญที่สุดสำหรับการที่เราจะมีชีวิตอันยืนยาวอย่างมีความสุขไปจวบจนตลอดชีวิตครับ โอเคครับ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องอิคิไกครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าอิคิไกเนี่ยนะครับเป็นคำที่ชาวญี่ปุ่นเนี่ยนะครับมีอยู่ในหัวใจแทบทุกคน โดยเฉพาะชาวโอกินาวาที่มีอายุยืนเป็นร้อยปีแบบเขาเรียกว่าเดินกันเต็มท้องถนนเนี่ยเขามีอิคิไกที่ชัดเจน และอิคิไกของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องอิคิไกกันครับ ในรายละเอียดของคลิปนี้ครับ ผมอ้างอิงมาจากหนังสือที่ชื่อว่าอิคิไกเลยนะ The Japanese Secret to a Long and Happy Life นะครับ ก็ถือว่าเป็นหนังสืออิคิไกที่อ่านง่ายนะครับ เข้าใจง่ายและนำไปใช้ได้จริง โอเคครับ พร้อมแล้วเราไปลุยกันครับ ตอนเช้าทุกๆเช้าที่มีเหตุผลให้เราตื่นขึ้นมา ย่อมแตกต่างจากเช้าที่เราแค่จำใจต้องตื่นมาครับ ผมเคยเจอคนไข้หลายคนครับ บางคนมีโรคเรื้อรังรุมเร้า แต่ยังยิ้มได้ทุกเช้านะ ในขณะที่บางคนสุขภาพกายเนี่ยแข็งแรงมากๆ แต่ดูเหมือนว่าจะหมดแรงที่อยากจะมีชีวิตอยู่แล้วครับ ทุกครั้งที่เห็นแบบนั้น ผมจะนึกถึงคำหนึ่งจากญี่ปุ่นครับคำที่อธิบายความลับของการอยู่ให้นานอย่างมีความสุขทุกลมหายใจ ได้ดีกว่าทุกๆคำในโลกนี้นะครับ อันนี้คือความเห็นส่วนตัวของผมเลย และผมยึดมั่นคำนี้มาตลอดเป็น 10 ปีแล้ว คำนั้นคือคำว่าอิ คิไกเหตุผลของการมีชีวิตอยู่ครับ ที่มาของหนังสืออิคิไกเล่มนี้ครับ เขียนโดยคุณเฮกเตอร์กาเซียกับฟรานเซสมิลาเลสครับสองนักเขียนชาวสเปนที่ใช้เวลาหลายปีศึกษาวิถีชีวิตของคนโอกินาวาเกาะเล็กๆ ทางตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่นครับ ที่มีผู้คนอายุยืนยาวมากที่สุดในโลกครับ คุณเฮกเตอร์อาศัยอยู่ในญี่ปุ่นมากกว่า 20 ปีครับ เขาไม่ได้แค่สัมภาษณ์นะ แต่เขาใช้ชีวิตร่วมกับผู้สูงอายุชาวโอกินาวา สังเกตวิธีคิด วิธีหัวเราะ วิธีทำสวน และแม้กระทั่งวิธีเงียบ ของพวกเขาครับ โอกินาวาหัวใจของอิคิไกและ Longevity ของโลกใบนี้ ผมใช้คำนี้เลย โอกินาวาคือเกาะที่มีจำนวนคนที่อายุเกิน 100 ปี ต่อประชากรสูงที่สุดในโลกใบนี้ นักวิจัยจาก National Geographic และ Harvard School of Public Health พบว่าไม่ใช่เพราะยีนครับที่ทำให้เขาอายุยืน แต่เพราะวิถีชีวิตและทัศนคติที่มีอิคิไกเป็นศูนย์กลางที่ทำให้เขามีชีวิตยืนยาว และมีความสุขกันแบบสุดๆ คนโอกินาวามีคำพูดประจำใจว่าอิคิไกของฉันคือ สิ่งที่ทำให้ฉันอยากลุกจากเตียงทุกๆเช้าครับ พวกเขามีโมอายครับ คือกลุ่มเพื่อนสนิทที่อยู่ด้วยกันมาตลอดชีวิต มีการพบปะกินข้าว พูดคุย แบ่งปัน และช่วยกันในยามลำบาก ทุกๆเช้าคุณจะเห็นคุณยายวัย 90 กำลังรดน้ำต้นไม้ คุณลุงวัย 100 นะฮะกำลังเล่นไพ่นกกระจอกกับเพื่อน ไม่ใช่อยู่ในโรงพยาบาล ทุกคนมีกิจกรรมที่ให้ความหมายกับชีวิต มันไม่จำเป็นต้องหรูหราฟู่ฟ้า หรือว่าเป็น action การทำที่มันมากมายอะไร แต่มันเป็นสิ่งที่เขาอยากลุกขึ้นมาทำ มันอาจจะเล็กๆ แค่วันนี้อยากจะตื่นขึ้นมาก็เล่นหมากรุกกับเพื่อน นั่นก็ถือว่าเป็นความหมายของการมีชีวิตอยู่ชนิดหนึ่งแล้วครับ นี่ก็คืออิคิไกในรูปแบบที่จับต้องได้แบบสุดๆเลย วิถีชีวิตแบบโอกินาวาผมจะให้หลักไว้ 4 ข้อใหญ่ ๆ แล้วกัน ข้อที่ 1 อาหารเรียบง่ายแต่เปี่ยมคุณค่าครับ ผักใบเขียว เต้าหู้ ขมิ้น มันเทศสีม่วง และชาสมุนไพร และอย่าลืมครับ กินตามหลักฮาราฮาชิบุ อิ่มแค่ 80% นี่คือการเชื่อมโยงกับแนวคิด Eat Light ที่เราพูดถึงใน episode 1 The Blue Zones นั่นเองนะครับ ท่านสามารถตามไปชมดูได้เลยนะครับ ข้อที่ 2 ครับ หัวใจที่สงบจากจังหวะชีวิตที่ช้าและผ่อนคลาย ไม่มีใครที่เร่งรีบ ไม่มีใครที่พูดคำว่าเกษียณ ผมอยากใช้คำนี้ครับ ถ้าประเทศไหนมีคนอยากเกษียณเยอะ แปลว่าเขาแทบไม่มีความสุขกับงานที่เขาทำเลยครับสำหรับพวกเขาครับ การได้ทำสิ่งที่เขารักคือการมีชีวิตไม่ใช่การทำงาน ดังนั้นคนที่มีอายุยืนยาวและมีความสุขไม่อยากเกษียณครับ ถ้าท่านมีความสุขทุกวันในสิ่งที่ท่านทำทำไมท่านถึงอยากจะเลิกทำล่ะ จริงไหมฮะ ข้อที่ 3 ครับ การมีโมไอหรือเพื่อนที่เหมือนครอบครัวครับ กลุ่มนี้คือแหล่งพลังชีวิตที่ช่วยยืดอายุของเรา งานวิจัยจากสแตนฟอร์ดพบว่า Social Connection ลดอัตราการเสียชีวิตก่อนวัยได้ถึง 45%ดังนั้นใครก็ตามที่มีกลุ่มเพื่อนสนิทไปเที่ยวด้วยกัน hang out ด้วยกันเอาวิ่งตอนเช้า ไปกินอาหารสุขภาพด้วยกัน ไปเดินป่าไปปีนเขาออกกำลังกายด้วยกัน นี่เขาเรียกว่าการ hang out แบบ longevity ครับผม ต่อมาครับข้อที่ 4 ครับ นั่นคือศรัทธาในธรรมชาติและความเรียบง่ายนะครับ เขาเชื่อในคำว่าอาหารคือยานะครับ และมองว่าทุกมื้ออาหารคือการแสดงความขอบคุณต่อชีวิตของเขานั่นเอง คราวนี้เรามาดูมุมมองอิคิไกในมุมมองของวิทยาศาสตร์กันบ้าง งานวิจัยจากโทโฮคุ University ของประเทศญี่ปุ่น ติดตามคนมากกว่า 43,000 คนในเวลา 7 ปี พบว่าคนที่มีอิคิไกมีโอกาสเสียชีวิตจากโรคหัวใจและมะเร็งน้อยกว่าคนที่ไม่มีอิคิไกถึง 30% อีกงานวิจัยหนึ่งจาก Harvard ครับ พบว่าการมี purpose in life หรือเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน จะช่วยลดระดับของคอร์ติซอลหรือเรียกว่าฮอร์โมนความเครียดนั่นเอง และเพิ่ม telomerase activity ซึ่งเป็นเอนไซม์ที่ช่วยซ่อมปลายโครโมโซมที่เราเรียกกันว่าเทโลเมียร์นะครับ พูดง่ายๆก็คือช่วยให้เซลล์ทั้งร่างกายแก่ช้าลง ถ้าท่านมีอิคิไกนั่นเอง ก็คือแค่เรารู้ว่าเช้านี้เราตื่นขึ้นมาเพื่ออะไร ร่างกายของเราก็เริ่มสร้างสภาวะที่จะยืดอายุขัยของท่านโดยอัตโนมัติ โดยไม่ต้องทานยาแม้แต่เม็ดเดียว ผมอยากพูดคำนี้ครับ อิคิไกไม่ใช่แค่การอยู่ต่อ แต่คือการอยู่อย่างมีชีวิต อยู่ด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยม ด้วยสิ่งที่อยากทำด้วยสิ่งที่เรารัก ด้วย energy ที่ดี ด้วยความรู้สึกที่ดี หลายคนมองว่า longevity คือการอยู่ให้นาน แต่ในมุมมองของชาวโอกินาวาการอยู่ให้นานโดยไม่มีความหมาย มันคือการอยู่แบบว่างเปล่า พูดแบบโหดร้ายนิดนึงครับ อยู่ก็เหมือนไม่อยู่ คนโอกินาวาเชื่อว่าชีวิตควรเบาเหมือนสายลม พวกเขาไม่แบกสิ่งที่ไม่จำเป็น ไม่เร่งรีบ ไม่แข่งขัน ไม่เปรียบเทียบ เพราะเขารู้ดีว่า ชีวิตที่ยาวนานต้องเริ่มจากใจที่ไม่เร่งรีบครับ บทเรียนแห่งหมู่บ้านโอกิมิ เมืองแห่งผู้มีอายุยืนที่สุดในโลก ทุกเช้าในหมู่บ้านนี้ครับ คุณจะเห็นคุณยายวัย 90 ปีทำสวน คุณตาอายุ 100 ปี ซ่อมจักรยาน และกลุ่มเพื่อนสูงวัยรวมตัวกันร้องเพลงพื้นบ้านใต้ต้นมะม่วงคุณเฮกเตอร์บอกว่าเขาได้ไปถามคุณยายคนหนึ่งครับทำไมคุณยายถึงยังดูมีแรงและอารมณ์ดีแบบทุกวันนี้ฮะเธอตอบสั้นๆครับว่าเพราะฉันยังมีต้นมะเขือเทศให้ดูแลอยู่ไงแค่นี้ครับประโยคนั้นเรียบง่ายมากแต่มันคืออิคิไกของเธอครับมันไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่แบบเปลี่ยนโลกอิคิไกที่ดีคือสิ่งที่เรามีความสุขที่เราจะตื่นมาทำทุกเช้าครับดังนั้นถ้าเกิดเราบอกว่าสิ่งที่จะเปลี่ยนโลกมันไม่ใช่ความสุขของเราในการตื่นมาทำทุกเช้าสิ่งนั้นไม่ใช่อิคิไกครับอิคิไกไม่ใช่เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องเปลี่ยนโลกแต่มันจะต้องให้ใจเรามีความสุขและอิคิไกของเธอมันเรียบง่ายมากๆครับคือมารดน้ำต้นมะเขือเทศทุกๆเช้าและนี่คือเหตุผลที่เธออยากตื่นเพราะถ้าเธอตื่นสายการรดน้ำมันจะดีไม่พอนั่นเองครับและเธอลุกขึ้นมาไม่ใช่เพราะต้องลุกขึ้นมาครับแต่เพราะเธออยากลุกขึ้นมาและเมื่อหัวใจยังมีสิ่งที่อยากทำครับชีวิตเราก็จะมีพลังไม่ว่าร่างกายของเราจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม The Longevity Code ครับที่ซ่อนอยู่ในอิคิไกผมขอดึงออกมานะครับ5ข้อที่ผมสรุปนะครับได้จากหนังสือเล่มนี้ครับข้อที่1ครับอยู่กับสิ่งที่รักทุกวัน Do what you love daily ครับไม่ต้องรอวันหยุดเพื่อทำสิ่งที่ชอบเราสามารถมีความสุขได้ทุกวันการได้ทำสิ่งที่รักวันละนิดวันละนิดช่วยรักษาหัวใจให้สดใหม่เสมอครับ Longevity Code ข้อที่2ที่ซ่อนอยู่ครับอยู่ท่ามกลางคนที่เข้าใจเราครับ Stay connected โมไอคือกลุ่มเพื่อน5คน6คน7คน8คนไม่ได้มากมายนะที่คอยสนับสนุนกันตลอดชีวิตอยู่ด้วยกันยามสุขช่วยเหลือกันยามทุกข์ต้องบอกงี้ฮะความสัมพันธ์ที่ดีคือยาวิเศษของคนอายุยืน Longevity Code ที่3ครับที่ซ่อนอยู่กินให้น้อยแต่คิดให้นิ่งครับ Eat small think still กินแบบฮาราฮาชิบุอิ่มแค่ 80% ทำให้ระบบย่อยทำงานสอดคล้องกับวงจร circadian rhythm และลดภาระการทำงานของตับลดภาระการทำงานของเซลล์ในร่างกายต่างๆเพื่อให้เซลล์ในร่างกายได้ฟื้นฟูแบบ automatic และข้อที่4ครับเคลื่อนไหวอย่างมีความหมาย Move with purpose ครับปลูกผักทำอาหารทำงานบ้านทำเพราะอยากทำและทำเพื่อให้รู้ว่าเรายังทำได้ไม่จำเป็นที่จะต้องทำทุกอย่างให้ perfect แต่การทำสิ่งนี้มันต้องมีความสุขและมันเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าร่างกายเรายังโอเค มาต่อกันข้อสุดท้ายครับ ข้อที่ 5 ของ Longevity Code ที่ซ่อนอยู่ในอิคิไกนี้ครับ อย่าหยุดเรียนรู้ครับ Never retire from curiosity ครับ คนโอกินาวาไม่รู้จักคำว่าเกษียณ และเขาก็ไม่ได้อินกับคำว่าเกษียณเร็วแต่ด้วยซ้ำซึ่งผมก็เป็นคนหนึ่งในนั้นนะครับ มีคนถามว่า เอ้ย ผมอยากเกษียณเร็วไหม ผมก็ถามบอกว่าถ้างานที่เราทำมันมีความสุขแบบสุดๆ เราอยากจะเลิกทำหรอ ดังนั้นคำว่าเกษียณสำหรับตัวผมแล้วกันนะครับ ไม่มีอยู่ในสารานุกรมครับ ต่อมาครับนั่นคือการเรียนรู้คือการมีชีวิตครับ เมื่อไหร่ที่เราหยุดเรียนรู้ เมื่อนั้นเราหยุดการมีชีวิตต่อไปในวันข้างหน้านั่นเองครับ สมองของเราครับต้องการการเรียนรู้ตลอดเวลา ถ้าสมองเราไม่ได้รับการเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ ไม่ได้เจอสิ่งใหม่ ๆ ไม่มีความสุข สมองเราจะหยุดนิ่ง และเสื่อมถอยไปตามกาลเวลา ง่ายๆ วันไหนที่ท่านหยุดเรียนรู้ สมองท่านก็เริ่มตายลงช้าๆครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับ ผมเคยคิดว่า longevity เนี่ยต้องมาจากอาหารที่ถูกต้อง perfect การนอนก็ต้อง perfect ต้องเพียงพอ ต้องมีคุณภาพแบบสุดๆ การออกกำลังกายก็ต้องสม่ำเสมอ แบบทุกอย่างต้อง perfect แต่พอได้อ่านอิคิไกเล่มนี้ครับ และศึกษาเจาะลึกการใช้ชีวิตของชาวโอกินาวาผมกลับเห็นอีกมิติหนึ่งที่เรามักมองข้าม ไม่ใช่ว่าอาหารการนอนและการออกกำลังกายไม่ดีนะครับ แต่มันยังมีสิ่งอื่นที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นคือพลังของความหมายนั่นเอง ผมจำคนไข้ชายอายุราว 70 ได้ดีครับ เขามีโรคหัวใจฮะ แต่เขาไม่เคยหมดแรงครับ ทุกครั้งที่ผมถาม เขาจะยิ้มแล้วตอบว่า ผมอยากอยู่ต่ออีกหน่อยครับหมอ เพราะอยากเห็นหลานเรียนจบ นี่คืออิคิไกของเขาครับ เขามีเหตุผลของการมีชีวิตอยู่ครับ และนั่นทำให้หัวใจของเขายังเต้นอย่างมีพลัง แม้หัวใจนั้นจะเคยอ่อนล้าเพียงใด ผมจึงเชื่อว่าอิคิไกไม่ได้ช่วยให้เราไม่แก่ครับ ความแก่เป็นสิ่งที่แน่นอน และความตายเป็นสิ่งที่แน่นอนที่สุด แต่อิคิไกมันทำให้เรายังอยากมีชีวิตอยู่ในทุกๆวัน และทุกๆเช้าที่เราตื่นขึ้นมาอย่างมีความหมาย ผมอยากจะให้เขาเรียกว่า practical longevity คือวิธีสร้างอิคิไกของตัวเอง 5 ข้อ อย่าลืมจดกันนะครับ ข้อที่ 1 ถามตัวเองตอนเช้าว่า ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิต อยากทำอะไรให้สำเร็จ ผมอยากจะขอให้ท่านเขียนลงมาในคอมเมนต์นี้ครับ ข้อที่ 2 ครับ เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่ทำให้หัวใจคุณอบอุ่น ปลูกต้นไม้ ฟังเพลง หรือโทรหาคนที่คุณคิดถึงครับ ข้อที่ 3 ครับ ใช้เวลากับคนที่ทำให้คุณยิ้มได้ โดยไม่ต้องพยายาม หรือจะเป็นสัตว์เลี้ยงก็ได้ไม่ติดครับ ข้อที่ 4 ลดสิ่งที่ไม่จำเป็น ข้อนี้สำคัญมากๆ ฟังคำนี้เลยนะครับ เพราะความสุขไม่ได้เกิดจากการมีจนเต็มที่มีจนล้นเหลือครับ แต่เกิดจากการเหลือที่ว่างให้ลมหายใจ ท่านลองนึกภาพนึกห้องห้องหนึ่งที่ท่านอยู่ ถ้าห้องนั้นมีของที่ดีมากแต่เต็มห้องเลย จนท่านไม่มีที่จะนั่ง นั่นคือความสุขที่ท่านเลือกจริงหรือเปล่าครับ เปรียบเทียบกับห้องอีกห้องนึง มีโซฟาสบายๆ มีอากาศถ่ายเท มีแสงที่ดีเพียงพอ เพลงเบาๆที่ท่านชอบสักเพลงหนึ่ง และคนที่ท่านรักอีกคนหนึ่ง ผมว่าท่านน่าจะเลือกได้นะครับว่าแบบไหนดีกับชีวิตของท่าน และข้อที่ 5 ครับ กินจากธรรมชาติ ดื่มจากใจที่สงบครับ พืชผักผลไม้ ถั่วธัญพืช เนื้อสัตว์ที่ไม่ได้ผ่านการปรุงแต่งไม่ได้ผ่านการแปรรูป นี่คือพื้นฐานของอิคิไก diet ครับ ทุกวันนี้ครับหนึ่งในอิคิไกของผมก็คือการได้แบ่งปันความรู้เรื่อง longevity ครับ ให้คนที่อยากอยู่อย่างมีความสุขและมีพลัง อีกอย่างหนึ่งคือการดูแลตัวเองครับ ไม่ว่าจะเป็นการทานอาหารธรรมชาตินะครับ ทานผักทานอาหารดีๆ หรือการดื่มผงผักแท้ๆจากธรรมชาติทุกเช้าที่ผมดื่มเป็นประจำ เพราะมันทำให้ผมรู้สึกว่าได้ดูแลชีวิตตั้งแต่ต้นวันครับ ผมดื่มผงผักเวจจี้บาลานซ์นะครับ เพราะมันไม่ใช่แค่ผงผัก 15 ชนิดครับ แต่มันคือพลังของพื้นดินจากเพชรบูรณ์ครับ ที่คนปลูกผักนี้หรือชุมชนชาวเกษตรอินทรีย์จากจังหวัดเพชรบูรณ์เขาก็มีอิคิไกของเขาครับ นั่นคือการปลูกพืชผักปลอดสารให้คนที่เห็นคุณค่าของเกษตรอินทรีย์ได้ทานอย่างมีความสุขและสุขภาพยืนยาว และเมื่อเราดื่มมันคือการส่งต่อพลังชีวิตจากคนหนึ่งสู่อีกคนหนึ่งครับ ก่อนไปครับ ผมอยากจะฝาก quote นี้ไว้ครับ Your ikigai is not what you love ครับ It's what gives your love a reason to exist. อิคิไกไม่ใช่สิ่งที่คุณรัก แต่มันคือสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกมีความหมายและอยากมีชีวิตอยู่นั่นเองครับ quote นี้เป็น quote ของคุณเฮกเตอร์กาเซียครับ Longevity ที่แท้จริงไม่ใช่การนับจำนวนปีที่อยู่ครับ แต่มันคือจำนวนเช้าที่เราอยากตื่นมาใช้ชีวิตอย่างมีพลังครับ และก่อนจบครับ ผมขอให้พรุ่งนี้เช้าของคุณมีเหตุผลที่อยากลืมตาตื่นอย่างมีความสุข และขอให้หัวใจของคุณเต้นต่ออย่างมีพลังด้วยอิคิไกของคุณเองครับ ก่อนไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง สวัสดีครับ